ปรับไง
คือคนนอนดีอารมณ์มันจะดี
เป็นเรื่องปกติ
ถ้าคนนอนไม่ดีมันเหมือนกับแบบ
ทั้งวัน
มันหงุดหงิดอ่ะครูเกตแล้วก็
หงุดหงิดทั้งวันแล้วไปลงสามีอีก
ฮอร์โมนเอสโตรเจนไม่ค่อยต่ำไม่ค่อยตกรังไข่จะไม่ค่อยเสื่อมเมนอะไรจะมาปกติมันก็จะดูแบบเปล่งๆมัน heal มัน heal
มันฮี ลใช่ มันรักษาร่างเอาไว้โอเค
มาดู cycle ไม่เข้า cycle สักทีวงจรของการนอนมี 3 cycle
มันเป็นยังไง น่า
ถ้าเราไปศึกษาหลาย ๆ ที่ก็มีบางที4 cycle 5 cycle 7 cycle 8 cycle
ค่ะ เอาหลักๆพอ
เอาเป็นว่าครูก้อยไปอ่านมาให้หมดแล้ว
อืม
แล้วก็ทำการสรุปมาให้ว่าเอาจำง่าย
ค่ะ อืม
ๆ พอ3 cycle 1เรียกว่าหลับตื้น
ค่ะ
1 คือหลับตื้น ภาษาอังกฤษก็คือ
Light sleep ใช่ ไหม
light sleep นะคะ ให้ครูเกดเป็นภาษาอังกฤษละกันนะคะ
light sleep โอเค
หลับตื้นช่วงหลับตื้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ร่างกายแบบเหมือนกับเริ่มที่จะผ่อนคลายที่เราเอาตัวเข้าไปนอนนะครูเกต
อืม อืม แล้วก็เริ่มละ
ค่ะแล้วก็เริ่มหัวใจ heart rate ทุกอย่างก็เริ่มช้าลง
ค่ะ อื
การหายใจก็ช้าลงนะคะ
ม อืม
ซึ่งช่วงหลับตื้นเนี่ยมันจะกินเปอร์เซ็นต์ของการนอนไปทั้งหมดประมาณ 50% เยอะสุด
คือเยอะสุดช่วงเนี้ย
2 มันจะเริ่มเข้า
ไวต่อสิ่งกระตุ้น
deep sleep
อืม
ก็คือหลับลึกซึ่งตัวนี้ตั้งใจฟังสำคัญที่สุดสำหรับคนตั้งครรภ์
หลับลึกค่ะ อืม ค่ะ
Deep Sleep คือร่างกายจะซ่อมแซมตัวเอง
อืม
จะ heal ตัวเอง และสำคัญตรงที่ว่าช่วงเวลานี้เท่านั้นที่ growth hormone
จะหลั่งโอ
จะหลั่งออกมา
้
growth hormone มีเงื่อนไข 2 ข้อ และ growth hormone คืออะไร growth hormone คือน้ำพุแห่งความหนุ่มสาว
อืม
น้ำพุแห่งความหนุ่มสาว ถ้าอยากไม่อยากรังไข่เสื่อมก่อนวัย อยากมีภาวะเจริญพันธุ์ที่ดี คุณต้องมีน้ำพุแห่งความหนุ่มสาว ซ่อมคุณทุกคืน
อืม
น้ำพุแห่งความหนุ่มสาวมี 2 เงื่อนไขถึงจะออก 1. ฉันจะออกก็ต่อเมื่อคุณ deep sleep เท่านั้น
โอ้สำคัญมาก
2. ฉันจะออกในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีสองเท่านั้น
เท่านั้นมีคำถามที่แม่บอกว่าแล้วไอ้ deep sleep เนี่ยมันต่อเนื่องไหมมันต้องต่อเนื่องกันไหม
ต้องต่อเนื่องด้วยสิคะ
เพราะว่าเราต้องกลับไปที่มันเป็น cycle ไงอะไรที่เป็น cycle มันไม่กระโดดใช่ปะ
ค่ะ ไม่กระโดด
คือถ้าคุณไม่ light มันก็ไม่ไป deep ถ้ามันไป deep แล้วมันจะกลับไป light ไหมไม่มันก็จะไปมันก็อาจจะตื่นเลยหรือ REM ถูกไหม
คือการที่นาฬิกามันจับอะค่ะว่าคุณ
อืม
deep หรือคุณ light เนี่ยมันจะจับจากการเต้นของ
อืม
heart rate
อืม
คือถ้า heart rate มันต่ำลงไปมากๆเนี่ยมันก็คือ deep แต่ถ้ามันยังมี
อืม
heart rate ที่ค่อยๆอยู่มันก็คือจะเป็น
อ่า
light เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยพอ
อ่า
deep
อืม
เสร็จแล้วโดนปลุกให้ตื่นเลย
อ่า
มันก็จะกระโดดไปเป็น light มันไม่เข้า
อ่า ก็คือมันไม่จบวงจร
REM ไม่ครบวงจร cycle
stage ที่สอง
Deep Sleep เนี่ยมันจะกินเวลาเนี่ยนะคะประมาณ
อืม
1.5 ถึง 2 ชั่วโมง
อืม
นะคะมันจะกินเวลาประมาณ 1.5 ถึง 2 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ควร
ค่ะ
deep ให้ได้ 13 ถึง 23%ของชั่วโมง
กลมๆว่า 20%อะ
ในการนอนกลมๆว่า
อืม
20%คิดง่ายๆ
ค่ะอืม
นะคะแล้วก็ช่วง Deep Sleep เนี่ยมันจะหลั่งฮอร์โมนสำคัญก็คือตัว
ค่ะ
growth hormone
Growth hormone
มันมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็มีเมลาโทนิน
ค่ะ
นะคะที่เป็นตัวหลั่งออกมาต่อไป cycle ที่ 3 คืออะไรคะ
ค่ะ cycle ที่ 3 คืออะไรครูก้อยช่วงหลับยังไงคะ
หรือว่าบางคนก็เรียกว่า REM เลย REM
Rapid eye movement
Rapid eye movement แปลว่าอะไรคะครูเกต
คือเป็นช่วงที่ตามันกำลัง
มันกรอกไป
กรอกไปกรอกมา rapid แบบว่าอย่างเร็วเลย
อย่างเร็ว
ขอบคุณ
ซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่มาถ่ายวิดีโอให้เราเราจะไม่รู้
ใช่ไหม
มันจะกรอกเลยครูเกตซึ่งระยะนี้เราเรียกว่าระยะหลับฝัน
ค่ะ
ระยะหลับฝันค่ะ ซึ่งระยะหลับฝันเนี่ยนะคะจะกินเวลาไปประมาณ 20-25% หรือประมาณ 1.5 ชั่วโมง สรุปก็คือ cycle เนี่ยมันมีทั้งหมด3 cycle ก็คือหลับตื้น
ค่ะ light sleep
หลับลึก
deep sleep
หลับฝัน
แล้วก็ช่วง REM
ใช่ค่ะ ซึ่งปัจจัยที่สำคัญที่สุดของคนที่เตรียมตั้งครรภ์ก็คือในเรื่องของ deep sleep ก็คือการหลับลึกต้องประมาณ
นั่นเอง
13-23% ของชั่วโมงในการนอน เพราะว่าการ deep sleep นั้นจะปลดปล่อยฮอร์โมนที่ชื่อว่า growth hormone ซึ่งเป็นน้ำพุแห่งความหนุ่มสาว โอเคไหมคะ